หนี้นอกระบบถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาโลกแตกในสังคมไทยที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่รัฐบาลต้องการแก้ไขปัญหานี้แต่ก็ช่วยได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว คนไทยก็ยังตกอยู่ในวังวนหนี้จนทุกวันนี้ ล่าสุดรัฐบาลชุดปัจจุบันประกาศชัดเรื่องแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ แต่จะแก้แบบไหนแนวทางเป็นยังไงข่าวสดรีแคปเศรษฐกิจจะสรุปให้ฟังครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนหลังเข้ารับตำแหน่งได้ไม่นานว่าหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนคือการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบถึงขั้นยกเป็นวาระแห่งชาติโดยระดมทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังและตำรวจมาร่วมแก้ไขปัญหานี้และระบุอย่างชัดแจ้งว่าจะไม่เหมือนการแก้ไขปัญหาเหมือนที่ผ่านมาคนไทยกับหนี้นอกระบบยึดโยงกันมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในกลุ่มด้อยโอกาสทางสังคมที่อยากจะกู้เงินในระบบแต่ไม่มีสินทรัพย์หรือบุคคลมาค้ำประกันเมื่อต้องการจะใช้เงินทุนทำการค้าหรือรักษาอาการเจ็บป่วยรวมไปถึงจ่ายค่าเทอมลูกหลานจำต้องยอมกู้เงินนอกระบบที่คิดดอกเบี้ยสุดโหดร้อยละยี่สิบต่อเดือนหรือมากกว่านั้นด้วยครับพอไม่สามารถหาเงินมาผ่อนชำระหรือจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวจึงเห็นข่าวในทุนเงินกู้บุกเข้าไปทำร้ายหรือทำลายทรัพย์สินบีบให้ลูกหนี้ต้องไปหาเงินคืนแม้ตำรวจจะมีสายด่วนหนึ่งห้าห้าเก้าเพื่อรับแจ้งปัญหาหรือมีศูนย์ดำรงธรรมคอยช่วยเหลือแต่ก็ยังเห็นภาพการทวงหนี้แบบผิดกฎหมายอยู่เรื่อยๆส่วนหนึ่งก็เพราะบทลงโทษที่น้อยนิดทำให้ผู้ก่อเหตุไม่หวาดกลัวจากการสำรวจของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรได้ลงพื้นที่ สิบสอง จังหวัดทั้งกรุงเทพปริมณฑลและเมืองใหญ่ทั่วประเทศพบว่าเจ้าหนี้แบ่งเป็น สาม ประเภทก็คือคนในพื้นที่นอกพื้นที่และแก๊งหมวกกันน็อกส่วนอาชีพที่กู้เงินนอกระบบมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้ค้าขายรายย่อยรองลงมาเป็นเกษตรกรน้อยที่สุดเป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจสอดคล้องกับข้อมูลของแทบทุกหน่วยงานที่พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเกษตรกรจะเป็นหนี้นอกระบบมากที่สุดสาเหตุเพราะมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกกฎหมายได้น้อยเนื่องจากรายได้ไม่แน่นอนและส่วนใหญ่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันทำให้สถาบันการเงินในระบบอนุมัติเงินกู้ให้ยากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆจึงต้องหันไปกู้นอกระบบแทนจากตัวเลขล่าสุดที่รัฐบาลสำรวจเชื่อว่าคนไทยเป็นหนี้นอกระบบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทแต่ตัวเลขน่าจะน้อยกว่าความเป็นจริงแม้แต่นายเศรษฐาก็ยังยอมรับว่าตัวเลขนี้น่าจะเป็นการประเมินขั้นต่ำเท่านั้นครับและเพื่อแก้ปัญหานี้รัฐบาลจะเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งหมดดูแลทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้อย่างเป็นธรรมตั้งแต่ต้นกระบวนการไปจนถึงการปิดหนี้ขั้นต้นกระทรวงมหาดไทยได้สั่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนายอำเภอทุกอำเภอตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบพร้อมเปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้เป็นต้นไปผ่านทางเว็บไซต์นี้หรือลงทะเบียนที่อำเภอและสำนักงานเขตในกรุงเทพรวมไปถึงสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดครับขั้นต่อไปถ้าสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ระดับหนึ่งแล้วกระทรวงการคลังจะรับช่วงต่อผ่านธนาคารออมสินโดยการปล่อยสินเชื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือผู้ประกอบการรายย่อยวงเงินกู้สูงสุด หนึ่งแสน บาทชำระนานสูงสุด แปด ปีส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ให้เกษตรกรที่มีที่ดินนำที่ดินมาค้ำประกันเงินกู้สูงสุด สองล้านห้าแสน บาทคิดดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีครับต่อจากนี้ก็ยังจะมีมาตรการอื่นๆทยอยตามออกมาแต่จะแก้หนี้นอกระบบได้ขนาดไหนนั้นก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ